มากท so. <laughs> ี <crease infection wrote> ่กระท่่นก็บอกเราแบบไหวเห็นไมครับเท่ยมาชาเบึงระเสีองมาเฮาไปหอนแล้วคินจะได้อ่ากใจเราเห็นงานเลยมากม่ได้บอกได้ไหมปา ที่แรกคันเคยว่าไปขึ้นะออไปเที่ยวตอนนี้อ่าพี่น้องเอ้ตอนนี้ห้าสิบเดินทางไปบางแคกัน พอดีลุงไทยมาหลับเนาะสว่วสดีเดียทำด้วยก็รับดีเลยกะลังสิบไ,ไปบางแคไปอ๋อไปบ้านสก๊อตเลยพอดีลุงเพิ่นสิไปหาอาก่อยเนาะลุงเพิ่นก็เลยสว่วนพวกเฮาสว่วนพวกเฮาไป ไปส่งนะครับที่บางเสร่เ้ยบางแคเดี๋หหย50บาทแล้วสาวาากา้อยเนาะเพราะว่าเอาโอกาสไปอยากอยู่พี่น้อยกับบางแคกไกลเติบได้จากนี้ไปขะนั่งแท็กซี่จากนี้ไปกับประมาณสามร้อยกว่าบาทเดีวยวกับสี่ร้อยกว่าจะะปรมากาประมาณนึงน,นะครับเนาะ ลุงมาจากพัทยาสุขุข่ามินบุรีผ่านมากลเอ๊ะโทรหาเดี๋ยวอยากไปวัแครกันพอดีเล็แหละพอดียูห้องกับบุคยได้ออกไปใส่ยูนิฟิทไปเดินกับเดซ่าซะโทรหาเราหรือวะ ไปเสียพไายแล้วเหรอเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะลุงเราผ่านมาแถวนี้ก็เลยมาแวะรับพวกเขาทางไาจะไปดินน้ำพัทยาครับไปทางไหนถ้จะกลับลุงขึ้นทางด่วนทางด่วนได มาเฮงเลยนเนาะยังอีกว่ามันจะกิโลตรงไหนประมาณสิบกิโล,โลเลยเราติดเราติดไม่มติดช่วงอันนั้นเนาะช่วง,งนบนตลาดนะเดินทางมากไกลๆจเจอเฮามากาแบบกระทันหันกระชันชิดเนาะพี่เนาะเ <laughs> <laughs> พราะว่าลูกเราผ่านมาแค่นี้ดิ ปกติเห็นท่าจะไปหาอาก็ต้องไปประมาณวันอาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าที่เราอาจีพหยุดงานวันอาทิตย์เราสิบ่างนะพี่น้องใจคร้บมามือนีกกะท่านหากะบอกเราแบบไหวนะพี่น้องเที่ยวมาทาบึงนะพี่น้องว่าเอาไปหอดแล้วชิเป็นจะได้ไปหาอยู่บางแคอันนี้กคขังแหลกเนาะที่ สิได้ไปเห็นบอ,นอนลนึ่งกอล์ฟเราเห็นงานเพราะว่าบ่เคยไปจักเทือ่อเห็นแต่ปีใหม่เพิ่นไปเน,นาะพี่น้อกจะนอน้อี่ยเราเคยไปจักเทือ่อเดินทางไปไปนอนเดี๋ยวจะนอนไปพอกันอยู่พุคนแหละจอชิฮอดพุคนเนาะงกับยังอยู่บ่ไกลดอก เขับเข้ามาในซอยเลยถึงแล้ว ถึงแล้วพี่น่อยเห็จงานอ่ใครเราเหตดงานอเค่เดี๋ยวหลอกคุมาตอมาเลยเออนราถ่ายคลิปด้วยนัะดูอันดีสายขอมาม่ไม่ได้บอกได้ยังปะที่แรกท่านเคยว่าคอยเข้าใจว่าอันนั้น ลุงหันเชือมาดิน้ำมากอยเลยโทรหาเนี่ยหน่อยขอเลยเออขอเลยว่าอ้าไปกับไปเลยวางอยู <uw> ่หองที่แท้หันลุงเราผ่านอเดนาี่วนดี๋ยวมือแรกของเพื่แนเาเลยงนมือแรกเพนเายืะเยคนงาน่ไนคนงานไหมอยู่กันคน บ้านลบบใหญ่โตขนาดนี้อยู่กันสามคนไปขับขับไปเที่ยวอยู่สามคนเดือเดือดคนงานเดือสามคนกระเจ๋อคนหนึ่งเอากรับ้องตากสองคนอ๋ออยู่กันสามคนอ๋อเป็นเหตุงานในรังว่ะ ไปพี่น้องเอ้ตอนนี้ก็มาห่อเดน่อันนี้เราก็อยู่บ้านกะเดี๋ยวเราก็เห็ดงานอยู่แหละออกสายไปตามถนนเส้นเดียวไปตอนนี้เ้าสิไปซื้อของอยู่ตลาด ขับรถอยู่ท้ายคังแหลกได้นี่ขับขับสายได้ไปขี่กรุงเทพไหน่อยนะครับน้อยๆจีครับรถครั้งแรลกขับนะครับเป็นอยู่แต่แบบมันแปลกที่เขาขับสายไปซื้อของเนาะมาอันเจ็ดเมนูกินเหมือนแหละ เบิ่งว่าเหาสิได้ยังถ่ามันบ่เอะไช่แถวหนอกหนอกอย่งนี้จะเป็นแต่อยู่เป็นหมูบ้านอืมย่าหนี้ละ

หออตลาดแล้วพี่น้อเห็ตอนนี้ข้าวกระมาหออตลาดแล้วพี่น้องียังเห็าไหมยังเนาะของกินว่าข้าวกระสือยังเนี่ยพี่กระซืออัน่าเมื่อนมเจอกระสือสีเน้อเขีนบบนี้ไ มันสิมีอย่างอยู่ตลาดก็คือสิมีของกินหลายอยู่พี่น้องต อย่าเอามาซื้อผักยังมักถั่วเนาะอันนี้เงินหาเราไวก่น chị thảo người chị thảo chị thảo vào chị thảo vào chị thảo vào chị thảo ตอนนี้ข้าวกับชิ้เมื่อเนอะเอาะเขาวสืบคล้องแล้วล่ะเดี๋ยวขาสิกับตลาดกับ,บ่ไก่ไปได้หรอกพี่น้องไอซีโดนมากอะ่ะเป็นไก่เห็นแล้วเนาะเดี๋ยวกับแล้วก็เมื่อหาเห็ดกินเุื่อแหละพี่น้องไอซี <c oughs> มา <c oughs> พี่น้อง <c oughs> ตอนนี้ข้ากับลับมาจากตลาดแล้วเนาะไปสืบคล้อ,องมาตอนนี้มาอันเตรียมอาหารโอเค อาหารแรงวันนี้มาอะไรจะของบ้านพี่ดูของบ้านพี่น้องทำอย่างดีพี่น้องเอ้ยอบ้านข่างขวาง่วงเนาะเมนอันนี้ข้าวสีสเห็ดอันนี้กินเนาะแบบห่อห่ออันนี้จะห่อพันห่อปลาปลา,านี่ที่แรกเข้าวันสีไปซื้อปลานี่แหละแต่ที่มันปีงแล้วมันเบิดเนาะถ้าเจ้าคาานัานคัน จริงๆเขามีปลากดาก้วจะไปซื้อไอที่ว่าข oui, really? like exactly? ้าป mm ิ้งแล้วรอโอ้อเดยวดังไพ่บ้านนอ้ผมันซื้อปลาเป็นมากไก่ทิยาไก่กระเรียมดางไพ่ถ่าเวียนบุกเชี่ยอันนี้อันนี้เปินลหายจะไปหาซื้อตัวที่ว่ามันชกแล้ะอันนี้ไม่คุ้มหรอมคู่กัแหละเนี่ยนแบบรุ้งแบบลร่อยห้ อ่นนอยคุกเอามาหั่นเชือดีมอ๋อโะคุปรุงแล้วไปเลยปรุงท่นชิมนะอ้ทาปรุงากัทานได้ชิมเดีวมันเถอหตุกยเนื้อนานาะพี่น้องแต่ผม่ได้กินดีปลอกห้าสี่ขวบขว้มันสุกก่อนแต่บันง่ายงาเลยเนื้อสดเนาะท่านผู้ใดเขากินเขาือชิมมาไม่ ไปตลาดเมื่อกี้เนี่บาสิเอามาเห็ดซอยจุนี่แหละทำไมไปทำขวัดข่อดนีกว่ามันบูลายไปไหนยาเขาซีขวดอะไรแปลกไอ้ตางไปไหนชีบบ่อชีบมั้ยอาจจะลองชิบอ้าวเพื่ออะไรชิบมันจีบยังว่ากำังกินดิบอยู่แต่ตอนนั่นนั่นเชื่อทำไมพี่น้องเอ้ยกินวัว น,น,นานทีกินอืมโอเคบซ่บอืแซ่บเลยแต่ว่าเพื่อห้าหขวาน้เจ่บมันเค็มเ็มันเค็มบ่ใ่้าขวานอ,อันวมันจะเค็มเลาอยเผื่อปลา,ยอ,ยาอีกม่ยนีย้ปลาเขาเน,นี่ย ขัวก้อนเฮาคอยใส่เดียวมันจีเข้มจีเคมกอาดหรไปี๋ยวขัวนี้จะหน่อยกัพากันกินข้าวกันมา่นงกอนนีกออาหารเขาไปขัวลบมาเลยเี้ยวงอาหาริมว่ากินข้าเนาะกินเ้าแล้วก็ทีนั่งพากันนั่งดีแยนมดด่ดดี่แเนาะเลิกพ่อแม่น ซิมเป็นอะไจเจอแสบอยู่ฮะขยเตเตอะไรเแครบางแครบาแคร์ซื่อหน้างครับแครซื่อ้เตบางแครเป็ไงุงสเดียร์จะได้ซื้อมาให้เจ้าลงไมนบาดวคนนั้นเนาะถนนเนาะจาุ่นมันนู่นันเนอเลยแสบอยู่นี่มันเงียบ Bao nói bảo bằng thật băng băng bằng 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 lo bằng bà nhưng bằng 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 nhưng bằng ba, bằng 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 sẽ, bằng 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 mưa, Mà bằng mưa, bằng mà Chị <coughs> bằng มือเดียวกลับมือถือรายการเนี่พี่น้องประมาณมาดีนะดูขายมากดูขายเราเบร์เบร์ครับเราขับขี่รถมาเองกิดเสียเกิดเสียค่ารถเดียวประมาณสามสี่ร้อยนี่ไม่ใน่แบบไม่ใช่แบบนั้นนะนี่แบบตาตัวก้ามนี่เราดูไก่กันเนาะไก่กับเนดอร์ กันขั้นซ้ำมองมองไดนะก็คอค่ยืนะมาำนีกอล่าว่าซาก่แกอยู่ซเดือนนะจะค่ยึง่านังดำร้อยนึนี่บกาลงโโอ้สิกิลไก่เไก่ลงถุอ่ไอตัน้องเปลี่ เอาคอโตกินเขานั่งกันนกนั่งกินนี่อะไรกินเผาเดี๋ยวมือกันจะห้ากับพ่อดีกาพาวาะวาาณาจิมามนอาณาจิมาอคำแจ้งมากอื่นจ้งหอนแบบอื่นแจ้งหอคือกันด้วยว่าเป็นบอื่นไปเดี๋ยวตลาดบนี่กับ่อเดียอโตลาไปก่อนเดี๋ยวอินเไพอโตอีกเผาน